สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆกว้างขวางนั่งสบายประวัติดีฟรีดาวน์มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2.4 EL เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มีบลูทูธด้วยนะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ จอ navigator กล้องส่องถอยนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ เครื่องแรงมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ สภาพดีพร้อมใช้งานเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 419,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ 17,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะเบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ ราคาแล้วก็ตั้งไม่แพงด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะขนของได้เยอะเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลย รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ 419,000 บาท ราคาเบาๆนะคะ ได้เครื่องยนต์ 2.4 ด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ Full Option เลยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2.4 L เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092-5050-858 ติดต่อแอมค่ะ